Active Cruise Control ของตัว 408 GT นะครับว่ามันมีอัตราการตอบสนองเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวการใช้งานจริงบนท้องถนนจะเป็นอย่างไรครับ ในส่วนของ Active Cruise Control นะครับ เราจะมาตั้งที่ Access นะครับ อยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ หน้าจอก็จะขึ้นว่าให้เราโอเคหรือไม่นะครับ เราก็กดโอเค เราก็จะทำการเซตความเร็วนะครับ เดี๋ยวเราใช้ในเมืองเราจะตั้งไว้ประมาณไม่เกิน 40 เพื่อทำการ ทำงานนะครับ ตอนนี้รถยังหยุดนิ่งอยู่ เดี๋ยวหลังจากพอรถเริ่มไปปุ๊บ เราก็จะเริ่มกด ที่เราเซตค่าเรียบร้อยนะครับ การทำงานของมันมันจะควบคู่กับ lane keeping ด้วยนะครับ การควบคุมเลนรวมถึงความเร็ว วัดจากรถคันข้างหน้า แต่เราตั้งเอาไว้เนี่ยไม่เกิน 40 นะครับ แต่ถ้าเกิดเราแตะเบรกจะเป็นการยกเลิกระบบทั้งหมด ซึ่งการตอบสนองณตอนนี้นะครับ รถคันข้างหน้าระยะ ค่อนข้างที่จะ ห่างมันจะแจ้งเอาไว้นะครับเนี่ยจะทำการเบรกโดยอัตโนมัติโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะครับ แต่ระบบนี้ถามว่าการใช้งานเนี่ย ใช้ในการเดินทางไกลได้นะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน ถามว่าในเมืองเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยมันมีอัตราการวิ่งที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็อัตราการเบรกจะเบรกบ่อย แต่ว่าถ้าใช้งานเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยจะถือว่าเหมาะมากๆนะครับ อัตราการตอบสนองค่อนข้างดีนะครับเนี่ยการเร่งตัวรถออกไป แล้วก็การชะลอค่อนข้างที่จะทำได้ smooth ไม่ได้กระโชกโฮกฮากหรือว่าเบรกแบบรุนแรงมากนักนะครับ เดี๋ยวให้ดูบริเวณด้านหน้านะครับ เนี่ยมันก็จะวิ่งตามไปเรื่อยๆ อันนี้ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ แต่จะเป็นการเพิ่มความเร็วโดยจับจากรถข้างหน้าเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปเรื่อยๆ เดี๋ยวให้ดูวิธีอัตราการเบรกนะครับ มันจะค่อยๆชะลอ มันไม่ได้เบรกแบบฉุกเฉิน เดี๋ยวพอรถข้างหน้าไปปุ๊บมันจะไปจับคันข้างหน้าแทนละ ก็จะเร่ง speed ตามไป เวลาที่มีรถตัดปุ๊บมันก็จะไปจับคันข้างหน้าแทนเนี่ย ก็จะเริ่มทำการเบรกแล้วนะครับ นี่ขนาดพื้นที่ที่แบบรถเยอะๆนะครับ ถ้าออกไปในพื้นที่ที่เราเดินทางไกลๆหรือไปต่างจังหวัดเนี่ย ผมว่ามันช่วยได้เยอะมากๆนะครับสำหรับระบบตัวนี้ ซึ่งเป็นระบบเดียวที่มีอยู่ในรถเปอโยนั่นก็คือตัวเปอโย 408 GT นะครับ ที่มีระบบ Active Cruise Control แบบ Stop and Go นะครับ เดี๋ยวให้ดูรถด้านหน้าได้เลย เดี๋ยวดูไปฝั่งด้านหน้านะครับ เนี่ย มันก็จะจับอันนี้ เป็นการ ใช้งานจริงนะครับของ Active Cruise Control มีการชะลอ เบรกเนี่ยจะมีการขึ้นเตือนให้จับพวงมาลัยนะครับ จริงๆก็จับทิ้งไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับ ที่ทำให้ดูเนี่ยเป็นการทดสอบระบบนะครับในการควบคุม Lane Keep นะครับรวมถึง Active Cruise Control ของ เปอโยต์ 408 รุ่น GT นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวในส่วนของ Active Cruise Control นะครับของรถ เปอโยต์ 408 GT ครับ